อือฮึ
3 2 1 action เอานะฮะเริ่มสตรีมมิ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่อยู่ใน
สวีดัสสวัสดี
การ สวัสดีเด็ดสวัสดีสำหรับคนที่เข้ามาดูย้อนหลังหรือว่าเข้ามาดู stream สดในตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราก็เติมพลังมาครับ เรียกว่ากินข้าวมาแบบเต็มที่ใช่ไหมก่อนหน้านี้ที่เราเล่น GTA กันก็คือแบบยังไม่ได้แดกอะไรเลยเพิ่งตื่นนอนงัวเงียงัวเงียอยู่
ใช่
<laughs> แบบเรียกว่านอนเต็มอิ่มแล้วแบบไม่ได้กินข้าวให้อิ่มไงก็คือแบบมีแรงมาเล่นแต่ว่าไม่ได้กินข้าว โอเคครับวันนี้สำหรับท่านผู้ชมที่จะมาเล่นกับเรานะครับสำหรับคนที่ดู stream สดอยู่ครั้งนี้นะใครอยากเข้าร่วมชะตากรรมกับเราก็เข้ามาร่วมกันได้นะครับโอเคอันดับแรกเดี๋ยวขอ login ตัวละครก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นการเสียเวลาสำหรับคนที่ดู stream ย้อนหลังนะครับไม่ได้ดูสดๆโอเคครับหลังจาก login แล้วก็มา สร้างตัวละครกันเลยอันนี้คือตัวละครที่ผมสร้างไว้นะครับนี่ครับก็จะมีเซตที่1กับเซตที่3นะเซตที่3นี่ไอ้ดำนะการสำรวจครั้งล่าสุดเลยแต่เซตที่2นี่ไม่มี อันดับแรกเดี๋ยวเรามาทำเซตนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับโอเค อันดับแรกเราจะแต่งตัวยังไงดีครับวันนี้คุณโบ๊ทเด็กแว้นเลยไหมครับเด็กแว้น
แดกแว้นเลยเหรอ
เด็กแว้นเลยนะผมว่าต้องเด็กแว้นแล้วจังหวะนี้ <laughs> โอ้ยเด็กแว้นไม่ใช่เด็กแว้นนะครับต้องเอาแว่นเนาะ <laughs> กูเอาแว่นมาใส่ก็กลายเป็นเด็กแว้นแล้วใช่ไหมครับโอ้ผมว่าเด็กแว้นนี่ต้องแว่นตาสีเหลืองอย่างนี้นี่เด็กแว้นนะรู้ยัง ทรงผมก็ต้องยังไงครับทรงผมโมฮอคครับโมฮอค
โมฮอคมอฮอคสีเขียวครับ
ผมนี่ต้องแบบสีจัดจ้าน <laughs> สีนี่สีแดงเลยสีม่วงสีม่วง
สีแดงโอ้
สีม่วงนี่เท่ระเบิดผมว่านี่ฮะ นี่ฮะไม่ครับผมว่าแดงนี่แหละแดง
สีม่วงเนี่ยเบะไหมครับ
สีม่วงอาเบะครับงั้นเราเลยต้องเปลี่ยนเป็นสีแดงแบบจัดๆเสื้อนี่ใส่เป็นสีดำเลยแล้วกัน สีดำธงไม่เอานะเดี๋ยวมันจะโบกสะบัดนะเวลา
อืม
ขับมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวไปเกี่ยวรถคันอื่นแล้วล้มนะ <laughs> เด็กแว้นโอเคเราแต่งตัวกันแบบเรียบร้อยแบบเรียกได้ว่าเราใช้เวลาเร็วมากในการแต่งตัวครั้งนี้นะครับโอเคเด็กแว้นลุย ปั๊บมาเล่นหลายคนนะครับเข้าเซิร์ฟ Asian นะครับผมสร้างห้องนะชื่อห้องนะสำหรับท่านผู้ชมที่จะเข้ามาเล่นกับเรานะครับชื่อห้อง TARO เป็นตัวใหญ่นะครับผมรหัส 1234 นะครับผมโอเคครับไปลุยกันเลยอันดับแรกเราจะเล่นในโหมดกลางวันก่อนนะครับ โอเค
ชื่อห้องอะไรเอ่ย
ชื่อห้องทาโร่ครับนะครับโอเคครับ
ตาโลกเนาะ
ไปลุยเลยนะภารกิจสำรวจนอกกำแพงครั้งที่ 81 ย่า ไล่นะ
รหัสอะไรครับ
รหัส1234ครับห้องทาโร่ตัวใหญ่โอเคหลังจากที่เข้ามาแล้วก็เลือกตัวละครกันเลยปั๊บนี่แหละที่เราเลือกไว้
ง่ายจัง
นี่ฮะเด็กแว้นนะโอ้โห นี่ <laughs> โอ้โหผมไปก่อนนะครับตอนนี้ผมรีบครับผมรีบ โอ้โหรอไม่ได้ครับตอนนี้เรามากับคุณโบ๊ทนะคุณโบ๊ทบอกว่าอู้กำลังกินข้าวอยู่เลยมาเล่นอะไรตอนนี้นะ คุณโบ๊ทกินข้าวกับอะไรครับช่วงนี้
โอ้กินกับผัดเผ็ดครับ
ผัดเผ็ดเป็นเรียกได้ว่าเป็นอาหารภาคใต้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ้าวใช่เหรอไม่ใช่
ใช่เลย
อ้าวใช่เหรอ
ถูก เอ้ามันเป็นอาหารทุกที่เอาจริง
เอาเหรอโอ้มันก็เป็นอาหารทุกที่แหละครับมันก็ใช่อยู่แล้วเรื่องนั้น
ๆใช่
<laughs> อาหารมันก็เป็นอาหารทุกที่อะไปอยู่ดาวอังคารมันก็เป็นอาหารเหมือนเดิมนะผมว่านะเฮ้ยชึบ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 ทำไมคนต้องเป็นอาหารไททันด้วยครับท่านผู้ชมผมไม่เข้าใจเลยอ่ะทำไมผมว่าไททันนี่น่าจะเป็นอาหารคนมากกว่านะเพราะว่าตัวมันใหญ่ไงเวลาคนกินนี่เรียกได้ว่าอิ่มเลยนะเรียกว่ากินกันทั้งครอบครัวกินกันเป็นเดือนเลยนะรู้ไหม
ใช่ อยากรู้ไหมครับทำไมคุณไม่เห็นผม
เนื้อ ไม่รู้ครับอ้าวทำไมครับอู้
ผมเป็นไททันครับ
ใช้ mod ใช่ไหมครับใช้ mod ใช่ไหมครับ
ไม่ครับผมเป็นไททันครับผม
เอ้าคุณตัวไหนครับเอ้าใช่ไอตัวที่จับผมกินไหมโอ้ไม่ไม่ไม่อย่ามองหน้าอย่างนั้นไม่อย่ามองด้วยสีหน้าอย่างนั้นสิ <laughs> โดนจับกินแล้วนะครับท่านผู้ชมใครอยากเข้ามาเล่นกับเราเข้ามาห้องทาโร่นะครับรหัส1234ครับผม อย่า โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงกล้าดีไงจับกูกินนะมึงกล้าดีไงทำเรื่องแบบนี้กูฮะ แม่ไอ้ไททันพวกนี้มันอยากจะลองดีกับผมครับ ได้ครับท่านผู้ชมบอกว่าท่านผู้ชมบอกมาหลังไมค์นะจัดการมันเลย เอาอย่างนั้นเลยใช่ไหม
เอาเลยอ่ะ
ปั๊บ
โหดเกิน
จัดการเลยโหดมากนะรู้อย่าง คุณบอนี่ให้มาช่วยครับแต่เขากลับเล่นเป็นไททันนะผมไม่รู้ว่าเขาตัวโอ้ไอ้นี่หรือเปล่าไอ้เตี้ยนี่หรือเปล่าไม่รู้นะผมนะ ปากมึงใหญ่จริงๆตัวเล็กเท่าจิ๋มแมว
เฮ้ยรู้สึกว่าผมเห็นชื่อคุณแล้วนะ
โอ้รู้สึกว่าเห็นชื่อผมนะครับแสดงว่าเราอยู่ใกล้กัน อยู่กันเพียงเอื้อมมือเอาไอ้กลวงนี่ตายอู้ 700ครับ
ใช่ ผมมันคือไอ้ตัวเล็กไอ้ผมขาวอะครับ
700ครับคุณบอสอู้ไอ้นี่มันอะไรกันเนี่ยอย่านะอย่ากระโดดอย่างนั้นนะไม่ดีนะรู้ยังว่าข้าคือ ริวโอ้โหเด็กแว้นกูคือเด็กแว้นนั่นเอง <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ผมสีขาวไอ้ที่วิ่ง <laughs> เดี๋ยว ไอ้ไหนวะนี่เหรอ นี่เหรอโอ้คุณบอส
ผมวิ่งมาถึงฐานคุณแล้วครับ
โดนเลยจับอย่าครับอย่าจับผมอย่างนั้นอ้าวคนไม่ใช่ตัวนี้เหรอ
ไม่ใช่
เอาคุณวิ่งไปทำอะไรทำผมโอ้ยนั่นตัวนั้นโอ้ คุณบอสไปทำอะไรตรงนั้นครับ โอ้นี่มายึดเหรอเนี่ยมายึดเหรอ โอ้น่าเกลียดว่ะโอ้ทำไมเล่นน่าเกลียดอย่างเงี้ยครับ โอ้มีกระโดด
ไปเฮ้ย
มีกระโดดด้วย
นู่ข้างหลังข้างหลังข้างหลังอะโอ้โห
เอา ไม่ใช่เอาอยู่ข้างหลังเหรอโอ้ยนี่มันโอ้ยแอนนี่ไม่มึงอย่ามายุ่งกูแอนนี่ โอ้โหแม่งเตะก้านคอกูแล้วเตะก้านคอกูไม่ได้หรอกกูตัวเตี้ยไอ้สัตว์
ตาย
เละเลยเละเป็นศพเลย ดูหน้าตามันดูสตรองมากมันดูยิ่งใหญ่มากดูตัวมันตัวเราเท่าเล็บมันหรือเปล่าไม่รู้นะน่าจะเท่านิ้วตีนน่ะนิ้วตีนอยู่หนึ่งนิ้ว
อุ๊ย
เจอแอนนี่ฮะล้างแค้นเลยอันดับแรกโดดสปินไล่ลาวควงสับ มึงตายไอ้ล้มดิล้มสักทีดิวะโอ้โหมันชลมุนนะเนี่ยรู้ไหมทำไมไม่ยอมล้มลงเซ่นี่ไงล้มลงแล้วมึงเป็นยังไงล่ะ กู จัดเชือดเลยเอาเชี่ยแม่งไททันอีกตัวหนึ่งดีดกูขึ้นมา มึงโอ้โหเชี่ยกูหนีแหละกูหนีแหละพุ่งเดากับอากาศ
ไปไหน
ไปแล้วไม่อยู่แล้วครับคุณโอ๊ตโอ้โหสถานการณ์ผมย่ำแย่มากตอนนี้ผมอยู่คนเดียวนะ
ไหนครับไปไหนครับ
เรียกว่าโอ้โหโอ้ไอ้บอสมึงมาเนี่ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่โอ้โหไอ้บอสมึงตบกูมึงกล้าดีไงตบกูไอ้บอสมึงแหละกูเอามึงก่อนเลยนะ อันนี้
ว้า
ไอ้นี่เดี๋ยวไว้ทีหลังโอ้โหพากูบินไปไหนเนี่ยกูไม่ได้เล่นเครื่องเล่นสวนสนุกนะเนี่ยโอ้โห ไอ้บอสพากูหนีหน่อยไอ้บอสไอ้บอสพากูหนีหน่อย <laughs> มันมาแล้วไอ้บอสโดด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 โอ้โหไอ้บอสโอ้โหโอ้โหเตะก้านคอโอ้โห มึงพากูวิ่งเลยมึงพากูวิ่งไปต้นไม้หน่อยพากูวิ่งไปต้นไม้โลกเลยนะไปไปไปโดดหน่อยโดดหน่อยบอสโดดหน่อยโดดหน่อยโอ้โหกูแพ้ละกูแพ้เลยอู้ แพ้เลยนะเรียบร้อย
ถูกยึดอยู่
ว่ามึงมาเล่นเป็นคนดีกว่ามากูไม่ไหววะ
โอ้ ไม่เป็นคน
<laughs> มึงไปเป็นไททันทำไมเนี่ยโอ้โห
เปลี่ยนตัวไงเอ่ย เปลี่ยนตัวไงวะ
ได้ฮะเรามันเด็กแว้น เรานี่ professional อยู่แล้ว ดูนะรู้ยังดูแล้วท่านผู้ชมจะรู้เลยนะนี่ฮะนี่ฮะเด้งมาแล้วฮะเด้งมาแล้วเด้งมาแล้วปึ๊บปึ๊บปั๊บเบรกชึบยึดก่อนเลยนะอาณาจักรนี้จะกลายเป็นของเรานะฮะ
มาว่าโอเค
โอ้มาเจ้ามาเจ้ามาเจ้ามามาแล้วอู้หูโดดดีดออกจากม้าเลยเหรอเนี่ยไม่โอ้โห ยึดมาตั้งนาน เสียเวลาไหมเนี่ยเสียเวลาเอ้มานี่ดิ
มาเป็นไททันละ ขึ้นมาไงเอ่ย
กด control ครับกด control ปั๊บปั๊บเนี่ยสังเกตดีๆผมจะเป็นเด็กแว้นอยู่นะตอนนี้
ผมก็เป็นเด็กแว้นครับผมหัวเขียวมาแล้วฮะไอหัวเขียวครับ
การสไตล์การแต่งตัวนี่ อู้มันต้องหัวเขียวๆแดงๆเหลืองๆนะสำหรับเด็กแว้นเนี่ย
นี่ดูตัวผมนี่หัวเขียวเนี่ยมาแล้วเนี่ย
ปึ๊บปั๊บปั๊บไอ้เชฟปั๊บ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 แปงปังปัง ฟันขาเลยดีกว่าอย่างเงี้ยโอ้โหไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้มได้ได้ได้
มันอยู่ไหน
ชึบโอ้โห
ผมถามว่า
หัวขาว
เรียกมาไงครับ
ฮึบฮึบฮึบ มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลยไปไหนเล่า ชึบเรียกม้าไม่ได้นะม้ามันจะมาเองนะม้ามันจะแบบ เป็นของใครของมันเลยมันจะไม่ทรยศนะม้านี่ดีนะ มานี่ดิยึบหลบโดดขึ้นม้าไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ผมมาแล้วฮะ
ปิดฉากเลยดีกว่า โอ้โห สับเข้าเบ้าหน้า เดี๋ยวก่อนนะรู้ยัง รู้ยัง รู้หรือไม่นี่ไงเดี๋ยวขอยึดจุดที่3ก่อนตอนนี้ checkpoint ไว้ก่อนนะครับ ตรงกลางเอ้ยผมว่าตรงกลางยึดแล้วแอนนี่มึงมาแน่นอนมันยึดตรงกลางไปแล้วครับตอนนี้ เรียกได้ว่า พร้อมที่จะเจอแอนนี่หรือเปล่าผมว่าไม่ใช่แล้วกูว่ามึงเป็นไททันนะครับคุณโบท
กระจอกครับแอนนี่กระจอกครับผม
ผมว่ากูน่ะ
ผมอยู่ข้างหลังคุณเนี่ย
อ้าวใช่เหรอครับไหนครับ ไหนครับอู้มาแล้วเราลุมมาเลยครับเราลุมเลยครับปึ๊บปั๊บปั๊บโดดออกมาปึ๊บ
โอ้เนี่ยแอนนี่มาแล้วเนี่ยเฮ้ย กลัวแล้วนะ อย่าไปกลัวมันฮะแอนเอ้ยแอนนี่อย่าไปกลัวมันโอ้
ควงสวิง โอ้โห โอ้โหเตะก้านคอ โอ้คุณโบทนะโอ้คุณโบททำไมกระจอกอย่างนี้ครับนี่ฮะนี่ครับคุณโบทควงอย่างเงี้ยควงอย่างงี้
ว้า ผมสู้แอนนี่ไม่ได้อะ
นี่ครับควงตีนครับควงตีนเรียกได้ว่าอ้อนตีนพอสมควรนะฮะ คุณโบ๊ทกินข้าวอยู่ครับผมได้ยินเสียงช้อนกระทบจาน
มา ใช่ครับ
โอ้ดีแบบ
อุ้ยแอนนี่ปีนเขา
แอนนี่ปีนเขา <laughs> โอ้ลงทุนนะลงทุน
<laughs> เฮ้ยแอนนี่ปีนเขา
เดี๋ยวขึ้นไปดูกันขึ้นไปดูกันไหนวะมันลงทุนพอสมควรนะเนี่ย
ขึ้นไปดูมันดิมันปีนเขาอะดูมันปีน
ปั๊บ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 อู้อู้ปีนเขามาแล้วอู้เขามุ่งไปหาคุณครับคุณโบ๊ท
โอ้โหแอนนี่ตามหาผม
นี่ฮะดูผมนะครับดูผมนะครับนี่ฮะโอ้โหไม่
มันไม่ใช่มันคนละรุ่นครับ ผมมันเด็กแว้นครับผม
อ่าน อ่าน
ทำผมไม่ได้หรอก
อ่าน
ผมกำลังวิ่งล่อไททันครับผม
นี่คือเครื่อ งขับเคลื่อนสามมิติใช่ไหมครับเขาเรียกกันนะ
คุณ ผมกำลังวิ่งล่อไททันครับมัน
โอ้ยรอนมานี่ครับพาไปไหนครับโอ้ยเดี๋ยวไออาเบะนี่น่าสมควรโดน
มาผม
ทาวิ่งอ้อนตีนมาก
กำลังวิ่งไปถามฮะ
ไอ้ฉับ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 
ผมกำลังล่อไททันคุณยึดเมืองเลยครับผมกำลังล่อแอนนี่ครับผม
สับอะไรอะไร อืม ปั๊บปั๊บปั๊บสับหน้าให้เจ็บปะล่ะเจ็บแสบเจ็บร้อนนิดหน่อยนะรู้ยัง
ผมกำลังล่อแอนนี่ครับคุณแบบยึดเลยฮะเมือง
สับไปเลยเรียบร้อยแบบเด็กแนวนั่งขี้มานี่ดิ
เด็กแนวขี้
เฮ้ยชึบ ใช่ฮะนี่ฮะทรงผมผมเป็นเด็กแนวฮะนี่ครับ
โอเคตอนนี้คุณเอาอยู่ไหม
เอาอยู่ผมพุ่งใส่อย่างเดียวเลยผมไม่มีถอยอะตอนนี้
โอเคเพราะตอนนี้ผมล่อแอนนี่มาถึงขามแล้วเนี่ย
ชับ ไอ้นี่เหมือนมันไม่มีความรู้สึกนะเหมือนมันจะยึดอย่างเดียว
ผมล่อมันแอนนี่กับขานอะ เฮ้ยแอนนี่หายไปไหนอะ
ตายซะโง่ๆอย่างเงี้ยอยู่นานไม่ได้หรอกอ้าวแอนนี่มาแล้วดีสวยเลย
แอนนี่หายครับ
มาเจอกูแอนนี่สับหน้าให้เอ้า
โอเคงั้นผมยึดทางนี้เลยดีกว่า
โดนก้านคอทีเดียวล้มเลยครับเลือดไหลเป็นโลหิต
โอ้คุณไม่น่าตายเลยอะ
นะครับ
มันวิ่งมาแล้วอะผมกำลังจะยึดเลยเนี่ย
โอ
วิ่ง้หนีก่อนกู
วิ่งหนีก่อนครับอยู่ไม่ได้นะอย่างนี้อันตราย ดักสลิงแล้วก็ยิงไปฟันไอ้
อะไรครับมา
ทำไมกูต้องควงอย่างนี้ด้วยวะ โอ้โหกูเอาใหม่แล้วกัน ไอ้ข้างหน้าเดาอากาศไปเดาอากาศไป
เจ้ายังอ่อนนักแอนนี่
ฮึบ ฮึบ
วู้ฮู้
ฮึบฮึบ
โอ้ยตาย
ฮึบ ฮึบ หมุนหาใครเหรอนี่ไงสับหน้าให้
แอนนี่กำลังไปหานะครับ
โอ้ดามหักครับดามหัก โอ้ยถ้าท่านอาเบะนี่มันเอาเรื่องเหมือนกันนะครับไม่ธรรมดาลอยนี่มาครับลอยนี่มา มันอยู่ตัวเดียวใช่ไหมรอแม่งเลยมา
มันมาหาผมแล้วฮะ
เอามันมานี่แหละโอ้โหเตะก้านคออู้มวยไทย มาหากูนี่มาแอนนี่ สับหน้าให้เลย
ไม่ไหว
โอ้โห
นี่อ่ะ
โอ้โห ลอดวางขาโอ้โดนมันสะบัดมือนิดเดียวกูตาย <laughs> ไอ้เหี้ย
คุณจะรีบตายไปไหนเนี่ยเฮ้ย
มันควบคุมยากเหมือนกันนะมันไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดเราต้อง control ให้มันแม่นยำกว่านี้นะครับ
โอ้ย
โอ้โห
มันต้องลุมอ่ะเด็ก
โอ้โหควงจับมาอย่างนี้สับเตะเข้าหน้าพอดีล้มกิ้งกลังกลังกลัง
โอ้โหฟันหัวแอนนี่ครับตอนนี้ฟันหัวแอนนี่แล้ว
วู้อะไรล้มดังตุ้มเลยน่าจะเป็นไททันตัวอ้วนนะ
แอนนี่โอ้ยถูกจับกิน
โอ้ไม่เตะก้านคอ เฮ้ยไม่กูช่วยแล้ว เอ้าเชี่ยโอ้โหกูเข้าไปโดนลูกเตะแอนนี่ฟาดเข้าเบ้าหน้า
แอนนี่กินกู
เลือดนี่ ไหลกลายเป็นโลหิตไปเลยครับ อือหืออือหืออือหือ
ว้า อะไรแอนนี่เหรอแอนนี่มึงยังกระจอกแอนนี่ไปหัดมาใหม่น้อง
แอนนี่เหรอแอนนี่เหรอ โอ้โหมึงคิดจะตบกูงั้นเหรออ้าวชิบหายแล้ว
โอ้โห จบเกมครับ
โอ้โหไททันชนะเป็น1ครั้งนะครับเรา
เฮ้ย คุณอย่าเอาแบบแอนนี่ดิแม่งมันเลย
คุณโดนฆ่าไป5 ตัวคิวได้0นะส่วนผมฆ่าไป
ครับผม ครับผม
10
ผมตายแบบแอนนี่อย่างเดียวฮะ
โอเคครับสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ผมว่า เข้ามาร่วมกับเราก็ได้นะท่านผู้ชมที่อยู่ตอนนี้ลืมแล้วไม่เจอกันนานคืออะไรวะ คืออะไรท่านผู้ชมคืออะไรคืออะไร ใช่มันคืออะไร ทำไมผมเปิดจอช่องแชทท่านผู้ชมไม่ได้วะเป็นอะไรมันเกิดจากอะไรครับคุณโบ๊ทผมไม่เข้าใจ
ไม่รู้ครับผม
ผมว่ามันต้องมีข้อผิดพลาดอะไรสักอย่าง
ผมกำลังเปิดดูอยู่
ผมกำลังเข้าไปอยู่ตอนนี้ครับโอ้ นี่ไงเนี่ยเราก็จะเจอนะ ตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับ stream ตอนเวลาเรียนกรรมคุณดูน้อยจังครับพี่แม็กเวลาเรียนเหรอ5คน
เวลาเรียนไง
<laughs> stream เพิ่งไม่ถึง10นาทีนะเพิ่ง stream นะพี่แม็กห้องใดมีรหัสไหมมีครับห้องทาโร่รหัส 1234
สร้างเลยครับ เปลี่ยนด่านนะครับ
ดีครับสวัสดี KC9 TV ด้วยนะครับ อ้าวดีจ้าสวัสดีไม่ได้เรียนเหรอเลิกเรียนแล้วเพิ่งกลับมาใช่ไหมตอนนี้ก็เวลาบ่ายสาม
เปลี่ยนด่านนะครับผม
บ่ายสามครึ่งแล้วนะเรียกได้ว่าน่าจะกลับกันทุกคนอายุ19แล้วนะครับวันเกิดวันที่5กุมภาพันธ์อ้าวเกิดวันที่5กุมภาพันธ์เหรออู้อายุ19แล้วเหรอเนี่ยโอ้ดีนะ FG Gamer นะเรียกได้ว่า อายุ นะไล่เลี่ยพอสมควรโอเคตอนนี้คุณบอสกำลังกินข้าวอยู่นะครับเอาเลยรับไปท่านผู้ชมนี่คือส้นตีนแทนการทักทายจากเกมเมอร์ขั้นเทพ โอเคฮะอันดับแรกเดี๋ยวเรามาสร้างห้อง กวาดล้างเราไททันดีกว่าชื่อห้องก็ทาโร่เหมือนเดิมนะครับรหัส1234นะครับผม
ไม่เอาหลานแอนนี่นะฮะ
ไม่เอาด่านนี้ครับเล่นด่านป่ารอบนี้เราจะเล่นด่านแบบ บ่ายๆบรรยากาศ
แก๊งเด็กปลาหิน
ก่อนจะค่ำก่อนจะมืดเนี่ยพระอาทิตย์แบบกำลังจะตกดินอะไรประมาณนี้นะครับบรรยากาศสลัวสลัวมาในโหมดเด็กแว้นเหมือนเดิมเนี่ย โอเคฟรุ้งโอ้โหเรียกได้ว่าไม่แหลกเลยนะ เข้ามาใหม่ๆนี่ไหลลื่นไหลลื่นไหลลื่น ชุบปั๊บปึ๊บฟับฟับปึ๊บ นี่เลยสับไปอันดับแรกเว้ยนี่เว้ยอู้อะไรกัน อยากจะถามว่า อะไรกันฮะรู้ยัง ฮาเลรู้ยัง เฮ้ยอย่าทำอย่างนั้นดิโอ้โหไหลฟิวฟึบฟับฟับ ฟึบปั๊บนะ หลอกง่ายท่านตัวเล็กนี่หลอกง่ายนะบอกไว้ก่อนเลยนะรู้ยัง
ไม่ถูก
ฮาเลรู้ยัง
เฮ้ย
เฮ้ย
แหมเกือบไปแล้วเกือบ
มีดดับ พึ
เกือบ
ทำความลบฮิจะ
เกือบ เกือบไปแล้ว
ครับอ้าวถึงเวฟที่2แล้วครับ โอเคฮะตอนนี้เรามาถึงด่านที่2กันแล้วตอนแรกก็ด่านแรกนะแต่รู้ยัง
ผู้ถูกกัดคอขาดเลยนะครับ
โอ้โหเชี่ยวโว้คโว้เย่ นะ ฮึบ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  สับหน้าให้คิดจะเหยียบกูงั้นเหรอนี่ไงตาแตกไปดิ ฟันให้ฟันให้ฟันเข้าคอไม่เข้าวะสัตว์แม่งตัวแข็งแม่งอยู่กันตั้ง3ตัว พุ่งออกมาก่อนอันดับแรกนะฮะเพื่อเป็นการเสียเวลาแล้วก็เป็นการ
เกือบแล้ว
save ตัวเองด้วยเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าไททันมันอยู่ข้างหลังอุ้ยฟันคอไม่เข้าอ่ะโอ้มันตบหน้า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  อุ้ยบังอาจนัก เล่นหนักเล่นหนักอย่างเดียวครับเล่นหนักอย่างเดียวครับเล่นหนักอย่างเดียวไม่ถอยด้วยบอกให้ อะยังไงเรา ควงสวิงอ่ะ
นี่
ยังไงฮะยังไงฮะเก็บ3ครับผม
เมื่อไหร่กูจะได้เกิดครับผม
กูไปหาแก๊สก่อนนะตอนนี้แก๊สหมดนะครับตอนนี้ <laughs> เฮ้ยแก๊สนี่แบบเรียกว่าสำคัญมากนะสำหรับอุปกรณ์3มิติเนี่ย เฮ้ยชึบชึบชึบเหลือตัวเดียวใช่ไหมช่วยดูให้หน่อยมันอยู่ตรงไหน ปั๊บ
หลังคุณเมื่อกี้
ตรงหลังใช่ไหมครับปั๊บโอ้นี่ไงเจอแล้วแป๊บเดียวเจอเลยนะรู้อย่างไอ้นี่หน้าตาแบบสุภาพเรียบร้อยนะแต่ก็เป็นไททันนะโทษทีต้องฆ่าทิ้ง วิน เห็นควันขึ้นแถวนี้นั่นไรไอเด็กกูรู้เลยว่าเป็นมึงนะ เด็กนี่หลอกง่ายฟึบ แค่นี้นะอย่างกับฮาคิราชันนะครับผม
แค่หลอกว่าอย่าทำนะเดี๋ยวกินตับมันก็กลัวแล้วฮะ
แค่บอกว่าอย่านะรู้ยังนะ ฟึบพุ่งเข้าไปเอ้าติด
ที่ผมเต็มเลยฮะ
โอ้ติดต่อไม้ฮะเมื่อกี้ คุณโบ๊ทหายไปไหนครับ
ผมอยู่บนอากาศครับ
เฮ้ยทำไมฟันมันไม่เข้าวะ
ผมมาแล้ว
รุนแรงไปหรือเปล่า น่าจะไม่แรงเท่าไหร่นะก็แค่ 800เอง
สุดยอด อีกตัวนึงทางนู้น
ควงไปควงไป ควงไป อาจาเอจ้าเอเบบี ชู รับปับปับปับมัม ยังไงดีฮะตอนนี้ควงไปควงไปแล้วก็ควงมา
โอ้ยไม่โดน
เฮ้ยหำ นี่มันหำหรือเปล่า โอ้โหชิบหายแล้วยังไงฮะคุณโบ๊ทเดี๋ยวผมตัดขาให้นะ คุณโบ๊ทเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ย
เอาอะไร
จะลอดใต้วางขาหน่อย
มึงโดนมันฆ่าเหรอ เอาอู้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 อย่ามองกูด้วยสายตาอย่างนั้นไอ้เหี้ยตาเล็กๆนี่มึงอ้าว
อือฮึ ดู
เรียบร้อย
ถามเลยแหละ
ดูหน้าตามันหน้าตามันแบบใส่ซื่อบริสุทธิ์อะไอ้เหี้ยตาแบบ
เขาบอกว่าเดี๋ยวผมจะเป็นไททัน
ตาเหมือนไอ้บลาวไอ้ ชิบ
ชื่อห้องวัฒาโลครับผมรหัส1234 ครับ
ชื่อห้องทาโร่รหัส123เข้ามาร่วมสนุกกันได้เลยนะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้น่าจะเลิกเรียนกันแล้วนะรู้ยัง เรียนรู้ยังอู้เมื่อกี้เรียกว่าลอดวางขาไปนะ เฮ้ยมึงบางอาจนี่กูลอดขาแล้วมึงคิดว่ามึงช้างเหรอฮะช้างนี่ลอดขาจะได้อะไรครับลอดท้องช้างได้อะไรครับคุณบอสรู้ไหม ผมนี่เคยไปลอดมาแล้วนะท้องช้างเนี่ยเขาบอกว่าจะเรียนเก่งขึ้นเขาบอกใช่ฮะผมไม่เห็นมันจะเก่งขึ้นตรงไหน
ไม่หำฮะ ได้อะไรครับ แล้วเก่งขึ้นไหมฮะ
เหมือนเดิมผมว่าโง่กว่าเดิมอีกนะ <laughs> ผมว่าผมโง่ที่ไปลอดท้องช้างไปเชื่ออะไรแบบนี้นะผมว่ามันไร้สาระมากไอ้เหี้ย
ใช่
ลอดท้องจระเข้มันยังดู โหดกว่าลอดท้องเสืออะไรอย่างนี้นะฮะ
อย่างเช่นอะไรฮะ
อะไรลอดท้องช้าง
ปลาพวงครับปลาพวงเขาจะบอกถ้าจับปลาพวงจะพวงใหญ่ฮะ
อะอะไรนะปลาพวง อันนี้เป็น
ครับผมปลาพวงฮะ
ปลาพวงอันนี้เป็นของ
ที่
ประเพณีภาคใต้ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับของกรุงเทพมันนะฮะ
อ๋อ กรุงเทพเหรอ
ใช่
ปลาพวงคืออะไรวะปลาพวง
ปลาพวงนี่มันอยู่ที่น้ำตกน้ำตกเขาดินไหมถ้าจำไม่ผิด
มันอยู่น้ำตกเขาดินเหรอ
เอ้ยน้ำเอ้ยไม่ใช่ดิ น้ำตกอะไรไม่รู้อะแถวกรุงเทพนั่นแหละจำไม่ได้เหมือนกัน เอ้ยกรุงเทพหรือเชียงใหม่วะ
อ๋อถ้าจับปลาพวงได้จะได้อะไรนะครับจะได้ครับว่า
จะพวงใหญ่ฮะ
จะพวงใหญ่จะหำพวงใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
โอ้ใช่เหรอครับผมว่าไม่ใช่
ที่เขาบอกกันมา ผมไปจับไม่เห็นใหญ่เลยฮะ
ไม่เห็นใหญ่ขึ้นใช่ไหมแต่ที่ใหญ่ชัวร์นี่น้ำมันจิ้งเหลนนะครับผมได้ข่าวมา
ใช่
ว่าเพื่อนผมนี่พอเห็นจิ้งเหลนที่โรงเรียนเนี่ยเอาไม้ไล่ตบกันนะเอาไม้ไล่ตีจิ้งเหลนหางขาด <laughs> เอาไฟแช็กมาย่างพอน้ำมันไหลออกมาเอามาทาหำ
ยอดมากเลยเพื่อนคุณ
<laughs> ผมจำได้ดีเลยวันนั้นผมว่าสุดยอดเลยเขาบอกว่าสุดยอดเลยโอ้โหนี่ใหญ่ขึ้นเขาบอกเขาอยากจะถ่ายรูปลง Facebook อยู่นะครับแต่เขาบอกเขาอวดเขาอายครับ
แต่อาย
นะผมว่ายุให้เขาถ่ายรูปลง Facebook หน่อยเดี๋ยวจะช่วยแชร์ช่วยไลค์ เขาก็ไม่ทำ
แอดครับอยากไปพูดกับแอดด้วยทำไง
อ๋ออยู่ในท้องไง
ทำใจครับผม
โอ้เข้ามาในนี่ก่อนดีกว่านะในห้องเนี่ยอะไรวะห้องไททันก่อนนะ ห้องทาโร่รหัส1234นะครับผม อันดับแรกนี่โดดไปอย่างนี้แล้วก็ สับหน้ามันอย่างนี้นะเชื่อผมทำตามที่ผมทำ
แล้วก็ถูกกัดนะ เฮ้ยไม่โดนว่ะเฮ้ยไม่โดนว่ะ
ไอ้กรวดนี่เอาคุณบอสทำไมตายบ่อยอย่างคุณบอสครับเรียบร้อย
เมื่อกี้คือ
ถึง เวฟที่ 3แล้วตอนนี้
ถูกกัด
คือเรียกได้ว่าแก๊สกูหมดครับ ไปเติมด่วนเลย เบรกกลางอากาศ พุ่งไป
ดีมาก
พุ่งจนแก๊สหมดเลยครับคือเราต้องใช้ให้คุ้มไงก่อนที่เราจะเปลี่ยนวันนี้เลขออกแล้วครับทำไมมีการหมุนฉลากแต่อะไรอยู่
อ๋อวันนี้มีเบอร์มาเลยรู้สึก
อ๋อวันนี้มันวันที่16ใช่ไหมครับเป็นวันที่ออกฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมเลขท้าย2ตัวนะ
ใช่ครับ วันนี้รู้สึกว่าเป็นการสอบตำรวจเป็นสอบหมอในทาโร่ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่ครับจริงๆมันทุกวันที่5ของเดือนครับ
อ๋อ
เฮ้ยรู้สึกว่าเมาส์
ไม่ใช่ ไม่ใช่ทุกวันหวยออกอ่ะ
อ๋อ ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เกือบตายแล้วกู
อุ้ยทำไมฟันไม่ตายวะ เมื่อกี้มันน่าจะโดนนะเว้ย
ใช่เหรอ
ตายยากอะฮะไอหัวทองคิดเป็นเด็กแว้นเหมือนพวกกูอะฮะ
นั่นเหรอ
เฮ้ยควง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 สับหน้าให้รู้ยังนะรู้ยังต้องถามด้วย นะเราต้องให้เกียรติไททันแต่ละตัว
ต้องเกลียดไททันด้วย
ไม่ ปกติต้องไม่ให้เกียรติไททันใช่ไหมต้องจับมันมาย่างกินแต่ว่าพอเราฆ่ามันเสร็จแล้ว
โอ้ แก๊สอยู่ไหนฮะ
คือฆ่าเสร็จแล้วร่างมันหายไปไงครับเลยเอามาย่างกินไม่ได้
อืม
จริงๆเนี่ยไททันเนี่ย เรื่องไททันเนี่ยมันเป็น
คือถ้าน้ำมันถ้าทาเพื่อนผมอยากรู้ว่าถ้าทาน้ำมันไททันมันจะใหญ่ขึ้นไหมฮะ
อะไรนะครับ
<laughs> เหมือนน้ำมันจิ้งเหลนไง
โอ้น้ำมันไททันเนาะโอ้ผมว่าน่าจะใหญ่จนต้องเอามาพาดบ่าได้เลยนะผมว่า
โอ้
ปัง เจ็บวะเจ็บวะอู้ติดมือติดศอกมันติดศอกมันเลยดีดกลับออกมานี่ไงรู้ยังว่าเป็นยังไงฮะ ไอ้หนู แบบบลึมบลึมบัมบัมอารมณ์บลึมบัมบัม ฮัชชูโข เฮ้ย สับหน้าให้ไอชินจังหน้ามึงคิดว่ามึงหล่อ มานี่ฮะ
เฮ้ยถูกกินถูกกิน
ควงสวิงไปงี้นะ
อย่า อย่า ตาย
โอเค เติมแก๊ส
ไอ้หัวแดงกินผมมาใกล้หน่อยเดี๋ยว
อันดับแรกเติมแก๊ส เติมแก๊สแล้วทำไง
ไอ้หัวแดง 5 ตัวนะเอาให้หมดนะฮะ
เชี่ย
เกือบแล้ว
รังบึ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 งบังบัง
อุ้ยมีโดดด้วย เฮ้ยไอ้นี่คนไอ้นี่คนไอ้หัวทองคือคน
ควงสวิง 500เป็นไงล่ะ
ไม่ไอ้หัวทองคือคน
หัวทองคือคนเหรอ
ไอ้หัวทองคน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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนแน่นอน
เชื่อผมดิ คน
ไม่ใช่เหรอมันตายแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ไอหัวทองเนี่ยนะมึงเป็นคนเหรอฮะ
น่าจะคนนะ
ไม่ใช่โง่อย่างงี้ไม่น่าใช่ ผมว่าคนไม่มีหรอกมันเพิ่งเข้ามาใหม่แต่มันยังไม่เกิดไงคนสำหรับท่านผู้เล่น
<laughs>
คนที่เข้ามาชมนะท่านผู้ชมสามารถเข้ามาร่วมกับเราได้นะห้องทาโร่รหัส1234นะเข้ามาเล่นด้วยกันได้
ถ้าผมจะเปลี่ยนตัวผมกดตัวอะไรครับ
นะ กดตัวทีครับเอ้ยกดเลขหนึ่งเอ้ยอะไรวะ
กดเลขหนึ่งไม่ได้นะ
เอ้ยนี่ไง800โดนเข้าไปเซ่อ้าวกูพิมพ์อะไรของกูนะผมเอง FG Game Boy อ้าวโอเคฮะ FG Gamer Boy นะสำหรับใครที่จะเข้ามาร่วมกับเรานะ
อืม
ห้องทาโร่รหัส1234นะเข้ามาเล่นด้วยกันได้ ป๊าบตอนนี้กำลังออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม รางวัลละ50,000 บาทอะไรของเขาไม่รู้นะแต่ผมก็ได้ยินมาเฮ้ยไม่ติดหนึบเลยอย่างนี้
โอ้ย
เปลี่ยนใบมีดแป๊บทำความเคารพหนึ่งครั้งฟึบก่อนที่ผมจะ
ผมว่าตาย
พุ่งออกมาอย่างนี้แล้วก็พุ่งสับหน้ามันเนื่องจากมันกล้าเหิมเกิมกับผม
อืม
นะฮะจากนั้นผมปิดฉากเลยดีกว่านะอู้ไม่โดน ไปโดนหน้าแทนอะไรวะ
เมื่อกี้ฟันหน้าแต่มันไม่เป็นไรอ่ะ
เหลืออีก4ตัวใช่ไหมเมื่อกี้ เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยไอ้แก๊งเด็กปลาหินมาว่ะเอาดิเอาดิเอาแม่งดิรอเลยรอเลยรอเลยบอสรอเลย
เอ๊ ผมกดผิดครับ
บอส
ผมกดผิดครับผมไปฆ่าตัวตายซะแล้วฮะ
บอส เชี่ยแก๊งเด็กปลาหินมาด้วยระวังด้วยเชี่ยแก๊สกูหมด เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
โอเค
แก๊สหมดนะรู้ยังพังไอ้เหี้ยพังแม่งชื่อพังอ่ะ
เอ้า เฮ้ย
แม่งปาหินใส่กูแน่กูตายโอ้โหเชี่ยเชี่ยเชี่ยเติมแก๊สอยู่ด่านะอย่านะรู้ยัง พุ่งพุ่ง มาดิปามาดิปามาดิ
ผมตายได้ไงเนี่ย
มาดิ เชี่ยโอ้
เปลี่ยนตัวตายปั๊บเลย
โหกูโดดไม่ขึ้นกูดันไปกด control เฮ้ยกูอุตส่าห์เจอเด็กปลาหินทั้งทีนะ
โอ้โห
แม่เป็นเรื่องที่น่าเศร้า พอสมควรนะครับผมว่า ไอ้เหี้ย
น่าเศร้ามากฮะ
นะฮะการสำรวจวันนี้ของเราก็
ผมเปลี่ยนตัวละ
เรียกได้ว่าล้มเหลวใช่ไหม
ล้มเหลวมากๆเลย
ล้มเหลวมากๆมาล่าเด็กปลาหินแต่ว่าโดนเด็กปลาหินล่า
เฮ้ยใครเข้ามาเนี่ย
แม่งไอ้โบ๊ทก็ได้ไปกดฆ่าตัวตายอีกโอ้อะไรของมึง
ใครเอ่ยเข้ามาเนี่ย โง่ฮะ
<laughs> โง่ใช่ไหมครับ
ผมเปลี่ยนตัวไง
โอ้แย่เลยนะกดฆ่าตัวตายแบบนี้ บึ้น อู้ท่านผู้ชมเข้ามาตั้ง5คนดูดิ แต่ว่าก็จบไปในวันนี้
จบทันที
<laughs> จบพอดี <laughs> นะครับท่านผู้ชมเรียกได้ว่าน่าเสียดายนะผมว่า
ไม่มีห้องอ่ะจบแล้วครับผม
แต่ก็ไม่เป็นไร พบใหม่วันหน้าได้นะเดี๋ยวผมเข้าไปดูแชทท่านผู้ชมก่อนตอนนี้ก่อนที่จะลาจากกันไปนะรู้อย่าง ไหนวะ เข้าอันไหนไม่มีห้องอ่ะ แอดชื่อห้องอะไรหรอชื่อห้องทาโร่ไงทาโร่ตัวใหญ่ล่า1 2 3 4โอ้ยังไงก็ ต้องลาจากกันไปแล้วนะผมว่าเดี๋ยวค่อยเล่นกันใหม่ใน stream ครั้งหน้าโอเคไหม
โอเคนะ
<laughs> คุณบีบอกอ่อนอีกแล้วครับเขาบอกเอ้ยทำไมหน้าจอแชทมันไม่ขึ้นวะ หน้าจอแชท stream ไม่ขึ้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ไม่รู้ของผมก็ไม่ขึ้นเหมือนกันนะ
เอาผมแชทผมเช็คก่อน
อ๋อนี่ไงขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
นี่ครับ ผมเห็นเลยนี่ คุณบีบอกอ่อนอีกแล้วครับอู้เนี่ยเข้าอันไหนไม่มีห้องอ่ะชื่อห้องทาโร่อะทาโร่รหัส1 2 3 4อันนี้คือชื่อห้องไง นะอยากเล่นด้วยทำไงเดี๋ยวผมจะเป็นไททันอู้คำนี้ไม่น่าเลย FG Gamer Boy นี่จำได้เลยว่าเขาเพิ่งเข้ามาใช่ไหมครับเขามาบอก เห็นเขาบอกอยู่ว่าเขาเข้ามานะครับ สวัสดี นาโคลัสด้วยนะนาโคลัสเราจะไปกันแล้วนะครับนาโคลัสเดี๋ยวขอกดติดตามกันไว้ก่อนแล้วกันฮ่าฮ่าฮ่า ติดตามไปแล้วนี่หว่า ดากอนชาแนลไทยโอเคครับท่านผู้ชมทุกท่านเอาไว้พบกันใหม่ คลิปหน้าหรือการ stream ครั้งหน้าแล้วกันครั้งนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ โอเค
โอเคครับผม
วันนี้แบบ โอเค นะเดี๋ยวเราไปเล่น GTA กันต่อดีกว่านะแต่ไม่ได้ stream นะก็ต้องลาจากท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับผมไป ลาก่อย นะลาก่อยต้องยังไงฝากกดไลค์ Subscribe Channel ใหม่ Channel AssMax นี้ด้วยครับลาก่อยจุกลู ยะไรยะ
ไป
ไป